สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมากู้คืนรหัสของ Gmail นะครับ ซึ่งเราได้ลืมไปแล้วนะครับ แต่ Gmail นั้นเราได้ลงทะเบียนไว้กับเบอร์มือถือ หรือว่าอีเมลไว้แล้วนะครับ แบบนี้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเราได้ลงด้วยเบอร์มือถือ หรืออีเมลสำรองไว้แล้ว แบบนี้ง่ายเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail เลยนะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่เพิ่มบัญชีนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เข้าบัญชีด้วย Google นะครับ ดำเนินการต่อ ให้เราใส่อีเมลที่เราลืมรหัสนะครับ เราไม่กดตรงนี้นะครับ หากลืมอีเมล เราไม่ได้ลืมอีเมลนะครับ เราจำอีเมลได้ หลังจากนั้นเรากดถัดไปนะครับ แล้วทีนี้เขาให้ป้อนรหัสผ่านนะครับ เราลืมนะครับ หากลืมรหัสผ่านเรากดตรงนี้นะครับ และเขาให้เราป้อนอีกครั้งหนึ่ง เรามากดตรงนี้เลยนะครับ ลองวิธีอื่น และยิ่งง่ายไปอีกนะครับ เขาบอกว่าอีเมลสำรองของอีเมลนี้นะครับ เราได้ลงทะเบียนไว้ในเครื่องนี้แล้ว เขาก็เลยเชื่อว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริง เขาก็เลยรู้ว่าเป็นตัวเราแน่นอนนะครับ แบบนี้ก็คือเขาให้เราใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับ ผมก็ใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับ อันนี้คือใส่รหัสครั้งที่หนึ่งนะครับ เราต้องมายืนยันรหัสเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสร้างรหัสใหม่สองครั้งเหมือนกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราบันทึกรหัสผ่านเลยนะครับ รหัสผมยังอาจจะไม่ดีพอหรือไม่มีความปลอดภัยพอเขาเลยไม่ให้ผ่านนะครับ ผมต้องใส่ใหม่ ทีนี้ผมตั้งรหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่านะครับ กู้รหัสสำเร็จแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะได้รหัสเดิมนะครับ เราต้องสร้างรหัสใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วรหัสที่เราได้นะครับ เราก็ควรที่จะบันทึกไว้ในสมุดหรือว่าในโน้ตบุ๊กของเราให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เราลืมในอนาคตอีกนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปในช่องผมด้วยนะครับ